รัว 14 หมัดสุดโหด จอมสลัด ปิดบัญชีน็อก นักชกสหรัฐ ยก 2 ศึก RWS ถือเป็นคู่มวยเดือดที่แฟนกำปั้นพูดถึงอย่างมากกับการเจอกันของจอมสลัดพิทักษ์ทางหลวงนักมวยไทยกับโจสิทธิ์มนชัยนักชกจากสหรัฐในศึก RWS ราชดำเนินไฟท์ไนท์เมื่อวันเสาร์ที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา เปิดฉากมายกแรกจอมสลัดออกมาเดินวางแข้งซ้ายเข้าใส่และมีลูกเตะตัดล่างเป็นระยะขณะที่โจเซฟแซนเดอร์สันพยายามเดินติดเพื่อออกหมัดหนักๆเล่นงานแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้จะแจ้งเท่าไหร่ ยก 2 นักชกชาวไทยออกมาเดินบู๊ลุยทันทีเดินสาวหมัดใส่ทำเอาโจต้องโผล่เข้ากอดกลางยกจอมสลัดปล่อยหมัด 1-2 เข้าหน้าอย่างจังทำเอาคู่ชกถึงกับต้องคายฟันยางทำให้เกมหยุดไปชั่วครู่ อย่างไรก็ตามหลังจากกรรมการสับมือให้ชกต่อเป็นทางด้านจอมสลัดที่เดินออกหมัดหนักๆเล่นงานทำเอาโจถอยไปติดเชือกก่อนรัวหมัดไม่มั่งเข้าหน้าถึง 14 หมัดทำเอากรรมการต้องตัดสินใจโบกมือยุติการชกไปในที่สุด ทำให้จอมสลัดพิทักษ์ทางหลวงนักมวยจากนครศรีธรรมราชวัย 23 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกโจเซฟแซนเดอร์สันไปได้ในยกที่ 2 สามารถคว้าชัยครั้งแรกบนเวทีราชดำเนินได้สำเร็จ